เราไม่เอา
เขาขี่รถวน
ของเราไม่เอา
เขาขี่เรือ
มาถึงที่นี่นะคะ เขาบอกว่านะคะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC
คุณเอกเมื่อกี้พี่ก็บอกว่ามีกี่ที่ในประเทศไทยนะ
เราต้องใช้ขวดจุ่มลงไปเหรอคะ
ทั้งหมด 9 บ่อ แต่ว่าเนี่ยเป็นหนึ่งใน 9ครับ
เมื่อกี้เห็นของ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
นี่จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC
ที่เขาบอกเมื่อกี้ได้ยิน
อยู่ในท่ามกลางนะคะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อยู่ในท่ามกลาง
ที่กาญจนาภิเษก
อยู่ตรงกลางนะคะ
กาญจนาภิเษก หนึ่งในน้ำบ่อนั้น
อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะคุณเอกนี่นะคะ
เจ้าของประเทศนะครับ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บึงโขงหลงนะ
เราก็วนแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็วนเข้าไปเนาะ
ที่กาญจนาภิเษก
เราเข้าพอดีเราเข้าพอดี
เราคือต่อไปพอดี
อันนั้นคือแซงคิวผู้ข่อยอุตส่าห์ว่อนหาตั้งมาโดน ท่านนั้นคือแซงคิว ผู้ข่อยคือว่อนรอบรอบดึงแล้วเนี่ย ต้องข่อยสิได้ว่อนสองรอบ
เราวนเอามุม ชิดนิดจบ
เราไม่รีบ
เขาคุยเก่ง
เราไม่รีบ
เราตรงนั้น
เราก็จะมาเอาบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราถึง
ตอนนี้เราถึงบ่อน้ำ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ
เป็นบ่อที่
ค่ะ
มี1 ใน 9ของประเทศ
มี1 ใน 9ของประเทศ
เป็นบ่อที่เอาไว้ไปทำพิธี
1 ใน 9
คุณขอขวดน้ำพี่หน่อยดิ
เอาไปเลยครับผม
ขวดน้
ที่มีน้ำอยู่เอาน้ำออกไปแล้วใช่ไหม
ออกแล้ว
โอเค อ่ะมาได้บ้านเอาไหม
ลุง
ได้ขวดยัง
ลุงพลกำลัง
คุณเอกได้ขวด
ำบ่บันง่ายบ่
กรอกน้ำอยู่นะคะ
บ่อน้ำครับเป็น
ลุงพันธุ์เอาบ่
นี่คือ ต้องล้างก่อนนะคะ
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC เดี๋ยวเราก็จะเอาไป น้ำศักดิ์สิทธิ์
โอ้
โยนเหรียญโยนเหรียญ
โอ้โยนเหรียญเข้าด้วย คุณลุงโยนเหรียญเข้านะ
เข้าเหรียญหนึ่ง
เข้าเหรียญหนึ่ง
เข้าเหรียญหนึ่งเข้าเหรียญหนึ่ง
ไปเลยเมื่อกี้
เข้าบาทนะครับ
เข้าบาทเลย
เฮ้ย
เรือแข้งเรือแข้ง
ขยับมาข้างซ้ายก่อน
เมนูต่อครับ
เราโยนไม่เข้าก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
โยนเข้ามาเข้าเรือนี้เลย
เข้า โอ้ยมันมาเข้า ของเราจริง
โยนมาเข้าเรือเราเหรอ
ๆมาไม่ล่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เอาตก
ป้าจะเข้าไหม
ป้าจะเข้าไหมป้าจะเข้าไหม
นี่ยังบาทเลย
ไม่เข้า
นี่ยังบาทเลยนี่ยังบาทเลย
ไม่เข้า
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 มันเลยนะคะนี่ค่ะจะโยน
ดึงใช่ไหมคะ
เหรียญนะคะใส่บาตรนะคะ
อ๋อนี่นะให้หนูดึงใช่ไหมคะ
ป้าต้องโยนให้ถึงให้ใส่บาตรเลยนะคะนี่นะคะบาตรอยู่ตรงนี้เนาะ
เดี๋ยวเราก็ตักเอาตรงนี้เลยเหรอ
นี่เข้าปะ
ยัง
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 เอาลุงพัน
ลองดูนะ FC
ลองดูลองดูนะคะแอดแอนจะมันเหมือนจะเข้าได้แอดแอน
ไม่เข้าแอน
โอ้
เดี๋ยวโยนมา
ต้องโยนแบบ
แม่มาจับกล้องให้หน่อยเนี่ย
อ่ะต้องถือเจ้ยต้องถือให้
ยาวยาวได้ยาวได้ยาว
เอาลองดูนะ
เอา เอาพี่ทางนี้ออกแล้วนะพี่ พี่เดงพี่เดง
รุดแล้วรุดแล้ว
พี่เดงดึงเข้าหน่อย
ดึง
ดึงผมเข้าหน่อย
นี่คุณโยนเข้าไปแล้วนะคะของคุณเหน่งเนาะ
เข้าแล้วเข้าแล้วหนึ่งเข้าแล้วหนึ่ง
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เดี๋ยว
โอ้สุดยอดมากเลย
เปลี่ยนกันเดี๋ยวให้แม่มา
เข้าหนึ่งลูกเข้าหนึ่งเหรียญ
เข้าหนึ่งเหรียญนะคะ
โยนนะครับผมทีนี้เข้าแล้วสา
อันนี้เราตักเลยใช่ไหมคะ
สาธุสาธุนะคะนี่นะคะ
ตรงนี้ตักข้างในใช่ไหมคะ
นี่นะคะเป็นบาทเนาะ
อีเบ้ดึงเขาเองนะอีเบ้เออดึงไว้ดึงไว้ดึงไปอีเบ้อีกอีกอีก
นี่นะคะเก่งจริงๆแล้วสุดยอดนะคะสาธุสาธุสาธุยังไม่ได้เลย เดี๋ยว
เดี๋ยวลองดูเพ่ลองดูตอนนี้เรากำลังจะลอง
เราจะโยน
ลองดูนะคะโยนเหรียญเนาะ
ระวังเด้อ
อย่าเข้าไปทุกคน
ระวังเด้อระวังเด้อ
ป้าจับไว้นี่เลย
นี่นะคะพี่ล้อม
มันเด้งเข้าแม่จับแม่ติดนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแม่ติดอุ้ย
อุ้ยโอ้ยอย่าอย่า
จับกล้องให้
โยนครั้งเดียวเท่านั้น
ติดได้ตักดึงเรือดึงเรือเอาน้ำก็
ดึงไว้เด้อผมปิดฝานี่ก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ เราไม่ได้เราได้น้ำศักดิ์
ของพี่เดินออกมา
เมื่อกี้เกือบจะไม่เข้าแล้วคุณเองไปจ้างขอบแล้วเด้งเข้ามาของพี่
หัวได้ด้วยน้ำนะ
เอาลูก
ลูกหัวลูกหัว
โอ้ย เอาไปบ้านรูปหวยหน่อยดิมาตบติมาตีหวยหน่อยดิ
เอาน้ำลูบหัวด้วย
พอยัง
โป๊ะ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 โชคดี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 ได้เงินถูกหวยเป็นแสนเป็นล้านนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว โชคดีโชคดีโชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเฮงเฮง
ไปได
โอ้เคนะแม่บุญทินโชคดีโชคดีแม่บุญทิน
ไปแล้วนะคะไปแล้วนะคะ
ถ้าจะเอาอีก
นี่ค่ะรูปหน้ารูป
เอามาดิ
ถ้าจะเอาอีก
หน้าได้ด้วยนะคะ
แม่บุญทินเอาดึงเข้าแม่บุญทินดึง
รูปหน้ารูปโทรศัพท์ด้วยนะคะโทรศัพท์เฮงๆรวยยอดปังๆ
จะเอาอีกเหรอ
สวยๆ สาธุสาธุ ไปแล้ว เราก็ได้น้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วนะคะ
ขอบคุณขอบคุณขอบคุณนะคะที่เรา ได้แล้วนะคะ
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
หายโศกหายโรคหายภัยแล้วเนาะ ไปแล้ว
ไป
ไปแล้วปู่ยกนิ้วเลยปู่ยกนิ้วเลยนุ่น เดี๋ยวปู่ยกนิ้วเลย
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC
เป็นบ่อนะนี่ เป็นบ่อแบบนี้เลยนะคะ ด้านหัวเรือออก
ดันหัวเรือออก
ไป
ก็ได้แล้วนะ
ดูค่ะ
พี่จุนเขาบอ
ฮะ
เขาบอ
ผมไม่ได้โยน
เอา
กลัวไม่เข้าเลยไม่โยน
แมนเดี๋ยวอาย
เดี๋ยวไอซีบอก
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ FC
เดี๋ยวอายข้าเจ้า
เราก็
ไปแล้วนะคะตอนนี้
ได้
นี่ค่ะ จุดนะจากจุดนะคะที่เรา
ไปแล้วนะคะหลังจากที่เราได้น้ำศักดิ์สิทธิ์
เป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์นะคะค่ะ
ได้แล้ว
ได้
ไปแล้วนะคะ
นะคะ
กันทุกคนนะ
FC
น้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะแม่บุ๋มก็ได้แล้วใส่
คะ
เรียบร้อยนะคะ โอ้ได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะคะ เป็นบ่อน้ำที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะเห็นแม่หนึ่งบอกว่าเนาะ
ตอนนี้เราจะกลับไปที่บ้านเรื่อย
นี่เขาเรียกกาญจนาภิเษกหรือพุทธาภิเษกนะ เขาเรียกกาญจนาภิเษกหรือพุทธาภิเษก
การจนา
กาญจนาภิเษก
กาญจนาภิเษก
ค่ะเป็นบ่อน้ำกาญจนาภิเษกของพี่เน่ง
มี9 บ่อ
เก้าบ่อในประเทศ
ในประเทศไทยอันนี้หนึ่งใน 9
ที่เป็นหนึ่งในนั้น
ความเป็นมายังไงพี่เน่งนิดนึง
คุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็
นิดเดียวสรุป
มีน้ำที่ว่าเราไปทำพิธีกันนะมีทั้งหมดเก้าบ่อใช่ไหมล่ะที่เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ อ๋อที่นี่เป็นหนึ่งในนั้นนะคะค่ะ
แค่นี้แหละนิดนึงก็มีนิดเดียว
นิดนึงค่ะ
มีนิดเดียว
ขอบคุณเช่นกันนะคะคุณแดงก็บอกให้ฟังแล้วเนาะเป็นบ่อน้ำนะคะกาญจนาภิเษกเนาะ
ก็ถือว่าเรา มีบุญเนาะ นะเรามีบุญได้มากันนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ดูนะป้าไทยบ้านแกดีใจมากเลยนะคะ นานๆจะได้มีโอกาสได้มาแบบนี้นะคะ
ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมด้วยกันนะคะชมคลิปชมโฆษณาให้นะคะช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะ
ปกติสวเรา เช้ามาก็ พวกฝังงานกัน นะคะวันนี้เป็นยังไงบ้างป้าไทยบ้าน
ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ